สวัสดีค่ะ โยที่ปรึกษาการขายจากฮุนไดพระรามสองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูตัว เอช วัน Touring นะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัว Touring เนี้ยมีอะไรพิเศษบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงค่ะ ก็จะถูกตกแต่งมาแบบทรงโค้งนะคะ เพื่อให้ลู่ลม แล้วก็กะระยะทางได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เร็วแรงประหยัดน้ำมันค่ะ ต่อมานะคะ ไฟหน้าดีไซน์มาแบบโฉบเฉี่ยวค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็กระจังหน้าค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียม ตรงกลางจะเป็นสีดำนะคะ เป็นลักษณะพิเศษของรุ่น Touring เลยค่ะ ตัว เอช วัน Touring นะคะ ก็จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะคะ แล้วก็ดิสเบรก สี่ล้อค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยค่ะ แล้วก็ประตูด้านข้างนะคะ ก็จะเปิดปิดแบบแมนนวลนะคะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่า จะ มีน้ำหนักเบานะคะ เด็กผู้หญิงสามารถเปิดได้สบายเลยค่ะ แล้วก็ทางเดินขึ้นลงนะคะ มีลักษณะกว้างค่ะ ขึ้นลงได้อย่างสบายเลย กระจกด้านข้างนะคะ ก็จะมีลักษณะใหญ่ค่ะ เพิ่มวิสัยทัศน์นะคะ แก่ คนข้างในนะคะ ก็คือจะไม่ทำให้อึดอัด ค่ะ จะทำให้ปลอดโปร่งเวลานั่งค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ เพื่อให้รถคันหลังนะคะ เห็นเราได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็กระจกด้านหลังก็มาพร้อมกับไล่ฝ้า แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ส่วนสัญลักษณ์ Touring ตรงนี้นะคะ เพื่อความสวยงามของรุ่น Touring เราค่ะ รถของเรานะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถไปเที่ยวกันได้ยกครอบครัวเลยค่ะ แล้วก็พิเศษเลยเบาะคู่หน้านะคะ สามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็วัสดุนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าค่ะ เบาะผ้าอย่างดีไม่อมฝุ่นนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ แอร์ก็จะมีให้ทุกที่นั่งเลย ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย แอร์ตัวฮุนไดของเรานะคะ เย็นสบายค่ะ ภายในด้านหน้านะคะ เริ่มจากด้านข้างก่อนเลย ก็จะมีกระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ที่ปรับกระจกซ้ายขวาค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มล็อกค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเลื่อนกระจกด้านหน้านะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบ มัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ จะมีที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ ลูกค้าสามารถ ฟังเพลงแล้วก็ชาร์จแบตได้เลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ รถยนต์ฮุนไดสามารถติดต่อโยได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้โยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ